รางวัลนักแสดงนำหญิงแห่งปี 2024 ได้แก่ คุณอิงฟ้า วราหะ จากภาพยนตร์วิมานหนามค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณอิงฟ้า
รางวัลที่ 3 แล้วนะครับสำหรับวิมานหนามในค่ำคืนนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าปังมากๆเลยนะฮะ
บอกแล้วค่ะว่ากวาดเรียบเลยนะคะสำหรับ่ค่ำคืนนี้
นี แล้ววันนี้คุณอิงฟ้าก็โอ้โหสวยมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
เรียนเชิญกล่าวเลยค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะ Thailand Box Office Award นะคะที่มอบรางวัลให้กับฟ้าด้วยนะคะรวมถึง ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะที่ ร่วมกันช่วยกันโหวตต่างๆนานานะคะสำหรับทุกๆรางวัลแล้วก็ที่สำคัญก็คือวิมานหนามหรือว่าบทบาทของหมูเนี่ยขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณนะคะทาง GDH แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยนะคะรวมถึงองค์กรที่ให้ฟ้าได้มีโอกาสได้โชว์ศักยภาพด้านการแสดงนะคะในเรื่องวิมานหนามหรือว่าเรื่องหมูนะคะ ตอนนี้ก็ยังสามารถรับชมกันได้นะคะผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆรวมถึง ตัวละครของหมูเนี่ยค่ะน่าจะเป็น ตัวเดียวเลยที่ตัวฟ้าเองก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่าณตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหนทำอะไรนะคะก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ เรียกได้ว่า ค่อนข้างจะเอาออกไปจาก จิตวิญญาณของตัวอิงฟ้าเองค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะยังไงก็ฝากเรื่องวิมานหนามไว้ด้วยค่ะขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ คุณอิงฟ้าขยับขึ้นบริเวณด้านหน้าเพื่อทำการถ่ายภาพค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
และผมเชื่อว่าบทของหมูเนี่ยอยู่ในใจหลายๆคนแน่นอนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เห็นถึงความทุ่มเทแล้วก็ความสามารถในการแสดงคุณอิงฟ้าจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่แหมเมื่อกี้
เรียกได้ว่ามีความสามารถครบเครื่องเลยทีเดียว
ทิ้งไว้แบบนั้นนะฮะว่าอยากจะรู้ว่าตอนนี้หมูทำอะไรอยู่เอ๊ะมันจะมีภาคต่อหรืออะไรยังไงไหมครับเนี่ย
<laughs> ต้องรอติดตามนะ